เป็นชีวิตที่นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะครับพี่น้องนะครับในยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะครับจะบอกว่าและบัดนี้นะครับขออ่านอีกรอบหนึ่งถึงเวลาแล้วที่ผู้นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพวกเขาเป็นผู้นมัสการแบบที่พระบิดาทรงแสวงหาพระเจ้าทรงเป็นเป็นอะไรครับพี่น้องพระวิญญาณนะครับผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงพระเยซูเนี่ยย้ำคำว่าจิตวิญญาณและความจริงถึงสองครั้งด้วยกันนะครับพี่น้องเพราะพระองค์ต้องการบอกว่าการนมัสการที่ถูกต้องนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับและการนมัสการที่ถูกต้องอย่างแรกต้องเกิดจากจิตวิญญาณที่แสวงหาพระองค์ก่อนนะครับเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณเอเมนไหมครับพี่น้องนะครับ จำเรื่องของอาดัม ที่พระเจ้าทรงปั้นขึ้นมาจากผงคลีดินได้ไหมใครจำได้บ้างตอนที่พระเจ้าสร้างอาดัมขึ้นมา อาดัมมีชีวิตเพราะอะไรครับ แน่นอนแล้วนะระบายลมปราณระบายลมปราณถูก พระเจ้าทรงระบายลมปราณนะครับ ลงมาในชีวิตของอาดัมนะครับจึงกลายเป็นผู้ที่มีชีวิตนะครับปฐมกาลบทที่สองข้อที่เจ็ดนะครับในภาษาฮีบรูช่างนะครับพี่น้องแต่ว่า คำว่าลมปราณเนี่ยลากมาจากคำว่าลมหายใจหรือจิตวิญญาณนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่เชื่อมโยงเรากับพระเจ้าคือ จิตวิญญาณนะครับและพี่น้องรู้ไหมว่าระดับที่ลึกที่สุดในชีวิตของคนคือระดับไหน จิตวิญญาณ เพราะเราถูกสร้างมาเพื่อ connect เลยพี่น้องครับโดยตรง โดยตรงกับพระเจ้าเลย และพระเจ้าต้องการ connect กับพวกเราในระดับที่ลึกที่สุด พี่น้องสังเกตดูถ้าจิตวิญญาณเราแข็งแรงร่างกายเราก็แข็งแรงจริงไหมจริงไหมฮะถ้าจิตวิญญาณเราแข็งแรงความคิดเราก็แข็งแรงสุขภาพเราก็แข็งแรง เพราะพระเจ้าต้องการจะ connect เราในระดับที่ลึกที่สุดเป็นตัวที่ใช้สื่อสารระหว่างเรากับพระเจ้าเราจึงควรเข้าหาพระเจ้าด้วยความจริงใจ บอกคนข้างๆด้วยความจริงใจ
ด้วยความจริงใจ
ไม่ใช่การปกปิดหรือแกล้งทำเพราะพระเจ้าทรงรู้จักเราดีที่สุดพี่น้องครับนอกจากนี้การนมัสการด้วยจิตวิญญาณยังเป็นการยกย่องพระเยซูและพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยพี่น้องครับด้วยความจริงใจหมายความว่าไงพี่น้องเข้าใจไหมเข้าใจด้วยคำนี้ไหมด้วยความจริงใจเป็นยังไงครับ ว่าไงใครบอกว่านะ
ไม่แกล้งทำ
ไม่เสแสร้ง ถูกต้องครับง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลย วันนี้อ่อนแอก็บอกพระเจ้าว่าอ่อนแอ วันนี้เหนื่อยก็บอกพระเจ้าลูกเหนื่อย วันนี้ลูกล้มเหลวก็บอกพระเจ้าว่าลูกล้มเหลว วันนี้ลูกผิดพลาดพูดไม่ดีไป คิดไม่ดีไปหรืออาจจะเผลอทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไป ก็บอกพระเจ้าอย่างที่เรารู้สึกครับพี่น้อง บางครั้งแม้กระทั่งเราสามารถบอกได้ว่าโอ้พระเจ้าหมั่นไส้คนนี้นมัสการไม่ออก บางทีไอ้คนที่ร้องเพลงเนี่ยหมั่นไส้มากเลยบางคนเนี่ย เห็นหน้าแล้วไม่อยากนมัสการต่อ ลูกขอหลับตาได้ไหมพระเจ้า เราสามารถบอกกับพระเจ้าถึงความจริงใจในชีวิตของเราได้ นะครับพี่น้องครับเราควรจะเข้าหาพระเจ้า ในแบบที่เราเป็น เพราะพระเจ้ายอมรับ ในสิ่งที่เราเป็นได้พี่น้องครับพี่น้องต้องไม่หลงลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ความดีของเราไงถูกไหม เพราะเราเดินกับพระเจ้าเรามารู้จักพระเจ้าเราได้รับความรอดได้รับความรักได้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าใหม่ ผ่านทางพระคุณองค์เดียวของพระองค์พี่น้องครับไม่ใช่เพราะความดีของเราอยู่แล้วจริงไหมใช่ไหมฮะดังนั้นพี่น้องจะรู้สึกแย่ไหมถ้าเรารู้สึกโอ้เราไม่ดีพร้อมเราเป็นคนไม่น่ารักเราเป็นคนที่ไม่ดีเลยเราแบบโอ้ไม่สมควรจะเข้าใกล้พระเจ้ายิ่งพี่น้องรู้สึกแบบนี้ ยิ่งเข้าใกล้พระเจ้าเยอะๆเถอะ ยิ่งพี่น้องรู้สึกแบบนี้ ยิ่งพี่น้องต้องแสวงหาพระเจ้าสุดหัวใจของพี่น้องเข้าใกล้พระองค์ให้เร็วที่สุด ความจริงของเราคืออะไรพี่น้องความจริงของเราคือบางครั้งเราก็ยังพลาดอยู่จริงไหม ความจริงคือบางครั้งเราก็ยังทำบาปอยู่จริงไหม ความจริงบางครั้งเราก็ยังแบบอาจจะรู้สึกไม่ดีคิดไม่ดีอยู่จริงไหมครับพี่น้อง แต่อย่าลืมว่ามันมีความจริงอีกสิ่งหนึ่งคือพระเจ้าทรงมีพระคุณที่เพียงพอเสมอ สำหรับพวกเรานะครับ